โอ้โหพี่น้องวันนี้มาเดินตลาดนัด เจอของถูกใจฮะนะ เนี่ยฮะหมูชะมวงฮะของแท้จากเมืองตราดฮะ
ค่ะ
ไปแถวจันทบุรีแถวตราดเนี่ยต้องได้กินฮะ
อันนี้
หมูชะมวงนะ
ค่ะ
ร้านนี้ดูมีขายอะไรมั่งเนี่ยโอ้โห
ปลาทู
นี่ เป็น อันนี้เป็นต้มเค็มใช่ไหม
ใช่ค่ะต้มเค็มต้มหวาน
ต้มเค็มแต่หวานใช่ไหม
ใช่ค่ะต้มเค็มแต่หวาน
นี่ฮะนี่
เป็นอาหารพื้นบ้านเมืองตราดเลย
อันนี้ก็น่ากินอันนี้เป็นมะรุม
มารุมค่ะจะหมดแล้วอร่อยนะ
ขายดีฮะร้านนี้นะ
ค่ะอันนี้ก็จะหมดแล้วแกงขี้เหล็ก
ตัวนี้ <laughs> จะหมดเก่งขี้เหล็กอ่ะ
ค่ะ
เอางี้ก็แล้วกันน้าเล็กขอจัดตัวนี้นะเป็นหมูชะมวง
ค่ะ ค่ะ
ใส่ถุงนะ 1ถุงถุงละ
นะคะ 50 บาท
50 บาทแล้วก็ข้าวด้วย1ถุง
ข้าว10 บาท
ข้าว10 บาทรวมเป็น
จ้า
60เดี๋ยวไป
แกงไหมคะ
นะ
กะวาน
โอ้กะวานก็ชอบแต่ว่ากินแค่นี้ก่อน
ค่ะ
โอ้นี่ฮะเทมาแล้วเป็นอย่างนี้จานใหญ่ๆพูนๆเลย เนี่ย ชิ้นใหญ่ๆเลยหมูชะมวง นะ เนี่ยของดีเมืองตราดของดีเมืองจันทร์อะไรเงี้ยใครไปทางนั้นต้องหากินให้ได้นะฮะนะหมูชะมวง นะอร่อยนะแกงนี้อาจจะออกรสชาติหวานนะ นี่คือเป็นอาหารทาง ตราดทางจันทร์เนี่ยเขาจะกินแบบนี้ อ่ะมากินข้าวกับน้าเล็กหมูชะมวง อ่ะมา กินข้าวกับน้าเล็ก หมูชะมวงนะของดีเมืองตราดนะมีโอกาสได้ ไม่ต้องไปไกลฮะไม่ต้องไปกินถึงเมืองตราดเลยนะกินที่นี่ก็ได้ฮะสัตหีบเรา เนี่ยชิ้นโตๆเลย เดี๋ยวต้องเห็นว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อย มันจะออกรสชาติแบบหวานๆเปรี้ยวๆเนื้อหมูนี่ก็ยุ่ยเลยฮะนะเขาต้มเหมือนแบบเหมือนพะโล้แหละ แบบ เนื้อเปื่อยอร่อย นี่แหละ อาหารดีๆฮะมีคุณค่าทางอาหารสูงด้วยนะ โดยเฉพาะชะมวง ลองไปสืบค้นดูเรื่องของ สรรพคุณนะ เรื่องของ ป้องกันมะเร็งได้ด้วย ไม่ธรรมดา นะ สารต้านอนุมูลอิสระอะไรเนี่ย สุดยอด นี่แหละ หมูชะมวง 50 บาทเนี่ยกินไม่หมด แล้วก็ ใส่จานแล้วก็แบ่งกินนะ ก็ น่าจะประมาณกินประมาณครึ่งหนึ่งละนะ เนี่ยเนื้อหมูล้วนๆเลย ย่อยง่ายนะครับ มันเปื่อยยุ่ยมัน เคี้ยวแบบนุ่มนะฮะ อร่อยอร่อยนะ คุ้มค่า 60 บาทรวมข้าว ก็เหมือนน้าเล็กกินทั่วไปนะ เนี่ย นานๆที่จะ ได้มีโอกาสได้กินของแบบอาหารพื้นบ้านในแต่ละต่างจังหวัดใน อันนี้เป็นของดีเมืองตราดนะ แต่ถ้าใครไปที่เมืองตราดเมืองจันทร์เนี่ยอย่าลืมนะ สั่งได้เลย หมูชะมวง สำหรับคลิปนี้ก็พามากินของดีเมืองตราดนะ หมูชะมวงอร่อยอย่างนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ